สั่งมา จากใต้ ส่งตรงจากใต้ มาแกงเอง
ปื๊ดข้าวปุ้นคืองามแท้มึง
ข้าวปุ้นดอกกุหลาบลูก
โอ้ นี่หอมมาถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแม่จ๋าทำอะไรให้กิน ว้า
แกงไตปลา
ว เมนูโปรดมาแล้ว
แกงไตปลา กินแล้วนะ
หุยน่าทานมากเลย แกงไตปลา เลิกเรียนมาก็ได้กินเลยนะคะ แกงไตปลา เหมือนไปกินอยู่ภาคใต้เลย อร่อยมาก ครั้งที่แล้วกินคืออร่อยมากเลย เดี๋ยวเรามากินว่าครั้งนี้จะอร่อยเหมือนเดิมไหม แต่ว่าหอมมากเลยนะ แล้วหน้าตาก็น่ากินมากเลย ปื๊ดข้าวปุ้นคืองามแท้มึง
ข้าวปุ้นดอกกุหลาบลูก
โอ้
เอ้ยเลิกเรียนมากเลย
เหมือนวันวาเลนไทน์เลย
เลิกเรียนมากเลยหิวข้าวเลยติลูก
มา
วันนี้แม่แกงไตปลาให้กิน
นี่ข้าวปุ้น เขาเฮ็ดดีดีม่วนดีคักนะ แซ่บพร้อม เคยกินแล้วอืม
น้ำข้นๆ
ตักเอาตอนใหญ่ๆเลย มีทั้งบักเขือบักถั่ว หมกอึไตปลาแซ่บหอมน้ำลายไหล อยากกินคักแหม ฮ้อนเด้อ
แซ่บบ่ลูก
อืม แซ่บ ตอน อืม อร่อยมาก เบาอีหลี แซ่บเข้มข้นอร่อย เผ็ดได้ใจอร่อยมาก อืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก เต็มสิบไม่หัก เต็มร้อยก็ไม่หัก
เลิกงานมา แม่บ้านแกงไตปลาไว้ให้กิน มาซีมึง เสียบบ่ โอ้คือ ไตปลาคั่วสั่งมาจากใต้กินกับข้าวปุ้น
แซ่บบ่
อยากทำไปภูเก็ตได้บ่
อืม
อืม ไตปลาเจ้านี่อร่อยมากนะครับ หอม พวกเขา เข้มข้น รสชาติเข้มข้นแซ่บ อร่อยมากเลย สั่ง กินเนื้อขนมปูน กินข้าวปูนแล้ว ลาบเจอกัน เข้ากันได้ดี ได้แบบจุกๆได้ทั้งปีครับ ได้หลายๆ จุกๆไปเลย